การที่สามารถเอามาวิเคราะห์มาระลึกวิจัยลักษณะนี้ได้เรียกว่ามี สติมีสติเนี่ยนะถ้าคิดอย่างนี้บ่อยๆเนี่ยเป็นกุศลใช่ไหมเป็นให้ผลเป็นทุกข์หรือเป็นสุข ให้ผลเป็นสุขเนี่ยนะ น่าควรเจริญหรือควรละ ควรเจริญแต่ว่าบางคนก็บอกอุ้ยนี่มันนึกเอาทั้งนั้นแหละ นะถามว่านึกอย่างนี้ดีไหมหรือไปนึกอย่างอื่นดี ก็นึกอย่างนี้ดีแล้วให้คิดไปกับคำสอนเธอปัญหาสำคัญไม่ค่อยคิดคำสอนนี่สิก็ไม่เอาคำสอนมานึกมาคิด ในชีวิตที่เป็นจริงมันธรรมะก็อย่างหนึ่งชีวิตจริงก็อย่างหนึ่งก็เลยกลายเป็นว่าใครเสื่อมศาสนาเสื่อมหรือเราเสื่อม เคยได้ยินไหมว่าพระพุทธเจ้าเสื่อมแล้วเสื่อมแล้วเสื่อมจากอรหันตคุณเป็นต้นเคยได้ยินไหม ไม่มีสวากขาโตนะมรรคผลมรรคก็เสื่อมแล้วนิพพานก็เสื่อมแล้วศีลก็เสื่อมแล้วสมาธิเสื่อมแล้ว นะพระนิพพานที่พระพุทธเจ้าบรรลุนะตอนนี้หมดคุณภาพแล้ว มีไหม ไม่มีพระสารีบุตรนะตกจากตำแหน่งอรหันต์เลย มีไหม ไม่มีเพราะฉะนั้นพระพุทธธรรมพระสงฆ์ไม่เสื่อมแล้วใครเสื่อมแล้วกันนี่ ก็เรานั่นแหละลืมพระพุทธเจ้าแล้วตกจากพระพุทธศาสนาตั้งนานแล้วเพราะเราถ้าเราเข้าใจผิดเนี่ยเราก็กลายเป็นผู้ที่เสื่อมจากพระพุทธศาสนาเพราะเราระลึกถึงคำสอนไม่ได้การที่สามารถรับอารมณ์ในทุกทวารและคิดให้เป็นบุญได้นั่นแหละเรียกว่าอินทรีย์สังวรเจริญสัมปชัญญะทั้งสี่มีสาธกะสัมปชัญญะโคจรสัมปชัญญะ สัปปายะสัมปชัญญะแม้กระทั่งอสัมโมหะสัมปชัญญะในทุกทวารได้อย่างนี้เรียกว่ามี สติสัมปชัญญะ ทีนี้ถ้ามีสตินะก็ลองมาเจาะลึกลงไปอีกว่าถ้ามีสติเห็นผ้าเนี่ยพิจารณายังไง จะใช้ผ้าจะนุ่งผ้าเนี่ยทวารเห็นแล้วอินทรีย์สังวรว่าเจริญมาดีแล้วจะใช้กับใช้ผ้านี่ใช้ยังไง พระองค์ก็บอกว่าต้องพิจารณานะต้องพิจารณา นะพิจารณาว่าเราพิจารณาโดยแยบคายแล้วจึงนุ่งจึงห่มผ้าเหล่านี้เพียงเพื่อ ประโยชน์ของผ้านะ ก็หน้านี้หน้าไหนใช่ไหมก็เพียงเพื่อบำบัดความหนาวถ้าใช้หน้าหนาวก็บำบัดความหนาวถ้าใช้หน้าร้อนก็เพื่อ บำบัดความร้อนไม่ใช่ หน้าหนาวไปเอาผ้าชุดร้อนมาใส่ผ้าชุดร้อนมาใส่หน้าร้อนเอาผ้าชุดหนาวมาใส่อันนี้ใช้ได้ไหม ไม่ได้นะ ไม่เหมาะนะเพราะฉะนั้นก็ใช้ผ้าให้เหมาะและผ้าชนิดนี้เพื่อป้องกันความหนาวผ้าชนิดนี้เพื่อป้องกันความร้อนนะชนิดนี้เนี่ยช่วย ป้องกันสัมผัสที่เกิดจากเหลือบที่เกิดจากยุงที่เกิดจากลมที่เกิดจากแดดและสัตว์เสือกคลานทั้งหลายเช่นงูเงี้ยวเขี้ยวเสือเป็นต้นไม่ใช่ว่าใส่เอาผ้าชนิดที่เรียกว่ามีตะขาบอยู่ข้างในนะมีแมลงป่องอยู่ข้างในไม่ใช่แต่หมายถึงว่าใส่ผ้าเพื่อป้องกันสิ่งเหล่านั้น แต่ประโยชน์ที่แท้จริงของผ้าคือเพื่อปกปิดอวัยวะอันให้เกิดความละอายเนี่ยนะคือความละอายจะได้ไม่กำเริบนะเพราะคนที่ไม่นุ่งผ้าเนี่ยโอ้ไม่มีความมั่นใจอะไรตัวเองเลยสักนิดเดียวนั้นเพียงเพื่อ ปกปิดอวัยวะอันให้ก่อเกิดให้เกิดความละอายอันนี้คือพิจารณาอย่างนี้แล้วจึงใช้ผ้าแต่ถ้าไม่พิจารณาอย่างนี้แล้วใช้ผ้าเนี่ยไปคิดยังไง มันคิดตรงกันข้ามเนี่ยนะ บางทีก็ไปหาผ้าชนิดที่เรียกว่าไม่รู้จักประโยชน์ของผ้าอย่างแท้จริงเนี่ยนะ มีบางคนเนี่ยไปหาผ้าชนิดที่เรียกว่าราคาสูงมากเนี่ยนะทำงานตั้งหลายเดือนแล้วได้เสื้ออยู่ตัวเดียวอย่างเงี้ยนะเสร็จแล้วไปใส่ใส่ปั๊บแล้วมันก็หายไปแวบไปเนี่ยก็เลยไม่ได้อะไรเลยก็มีฉะนั้นคนที่ไม่เป็นเกี่ยวกับเรื่องใช้ผ้าเนี่ยนะแล้วบางคนใช้ผ้าถ้าไม่มียี่ห้อใช้ไม่ได้ จะเป็นจะตายให้ได้เลยอย่างเงี้ยต้องมียี่ห้ออะไรสักอย่างหนึ่งก็ติดไว้เนี่ยนะแล้วก็ไอ้คุณภาพอะไรก็เหมือนกับไอ้ไม่มียี่ห้อนั่นแหละแต่ไม่ได้ต้องมียี่ห้อมันจะแพงขึ้นสักเท่าไหร่ก็ไม่ได้ พูดตรงๆเหอะใครเคยเห็นชมใครบ้างคนนั้นเสื้อสวยนะคนนี้เสื้อราคาแพงมานั่งวิจัยอยู่อย่างนี้มีไหม ก็อย่างนั้นอย่างนั้นแหละโดยมากนะผ้าคนอื่นก็อย่างนั้นอย่างนั้นแหละ เพราะเราเองก็เหมือนกันอย่าไปคิดว่าเราใส่แล้วคนอื่นก็จะมาชมอะไรเรามากไม่มีเนี่ยนะแล้วก็อย่างนั้นอย่างนั้นแหละเนี่ยนะ ผ้าในทุกเรื่องทุกเรื่องลักษณะนั้นถ้าเรารู้ประโยชน์ของผ้า บางทีนะเราเหน็ดเหนื่อยมากเกี่ยวกับเรื่องของผ้าเนี่ยนะบางคนเนี่ยโอ้ยเหน็ดเหนื่อยกับการซักผ้าดูแลผ้าหาผ้ากองผ้าพเนินเทินทึกเนี่ยนะแต่ถ้าไม่พิจารณาจริงๆเนี่ยลำบากมากๆเกี่ยวกับเรื่องผ้า นั้นพระองค์จึงสอนให้พิจารณาผ้า การพิจารณาผ้าเนี่ยนะเป็นรายละเอียดชนิดลึกลงไปของอินทรีย์สังวร เนี่ยนะเพราะผ้านี้รู้ได้กี่ทวาร ผ้ารู้ได้กี่ทวาร ผ้านะเช่นเห็นก่อนเห็นอ่ะผ้าที่เรานุ่งห่มอันนี้ทวารตาก่อนใช่ไหม เห็นยังไงเกี่ยวกับทวารตาจึงจะเป็นอินทรีย์สังวร ผ้าบางอย่างมันมีเสียงไหมถ้าสะบัดก็เป็นโสตะเนี่ยนะผ้านี่มีกลิ่นไหม มีก็เป็นคานะแต่ก็คงไม่มีใครชิมมั้งเนาะ ว่าทวารลิ้นนี่ก็ถือว่ารสแห่งการใช้สอยว่าผ้านี้ใช้ดีผ้านี้ใช้ไม่ดีก็เรียกว่ารสแห่งการใช้สอยแต่ประโยชน์ของผ้าก็คือรับ กระทบโผฏฐัพพารมณ์ ทีนี้การคิดยังไงจึงจะไม่เสียอินทรีย์สังวรและไม่เสียศีลถ้าของพระภิกษุเนี่ยนะจะต้องหมั่นพิจารณาว่าผ้าเหล่านี้ได้มา ถูกศีลไหมได้มาโดยศีลไหมจะต้องพิจารณาถ้าไม่พิจารณาใช้สอยผ้าเป็นต้นเนี่ยท่านบอกว่าอินะบริโภคบริโภคโดยความเป็นหนี้เนี่ยนะ ในศาสนานี้อะไรชื่อว่าหนี้ ตัณหาเนี่ยเป็นเหมือนกับเจ้าหนี้รายใหญ่เพราะถ้าหากว่าเราบริโภคปัจจัยสี่เหล่านี้โดยไม่พิจารณาใช้ผ้าไม่ปัจเจเวกนั่นแหละ ติดหนี้ตรงนั้นแล้วนะเอาไหมมีผ้าเป็นอารมณ์ ก็น่าคิดนะในสูตรหนึ่งนะในคาถาธรรมบทมีพระภิกษุรูปหนึ่งได้ผ้าอย่างงามมา คือได้ผ้าเนื้อดีนะสมัยก่อนเนี่ยผ้าเนื้อมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ท่านก็เลยได้ผ้ามาท่านก็มานึกว่าเนี่ยนะพรุ่งนี้จะใช้ห่มผ้าตัวนี้แหละไปบิณฑบาตเป็นผ้าสวยมากงามมากตั้งใจจะเอาผ้าเนี่ยห่มไปบิณฑบาต เสร็จแล้ว ตายตอนกลางคืนนะ นึกถึงแต่ผ้านะผ้านี่สวยงามเพราะมีผ้าสวยๆกับเขาผืนเดียวกันนะก็เลยดีใจมากนึกถึงแต่ผ้าผืนนั้น นึกถึงแต่ผ้าผืนนั้นใครเคยได้เสื้อตัวโปรดแล้วก็นึกยิ้มแล้วยิ้มอีกกับเสื้อตัวนั้นแหละอย่างเงี้ยนะพระรูปนี้ก็เหมือนกันก็นึกถึงนึกไปนึกมาก็เลยตาย ไม่ได้นึกปัจเจเวกอะไรหรอกนึกว่ามันสวยมันดีมันประณีตมันสวยดีประณีตงามเดี๋ยวจะใช้เหอะคิดไปคิดมาเนี่ยคิดอย่างเงี้ยจิตเป็นกุศลหรืออกุศล อกุศลมันตายแล้วไปเกิดเป็นตัวเลนอยู่ในผ้านั่นแหละ นะใครเคยหยิบผ้ามาแล้วมีแมลงอยู่ในผ้าไหม เคยเห็นนะพวกนั้นแหละมีผ้าเป็นอารมณ์แล้วตายแล้วไปเกิดเฝ้าผ้าเนี่ยแหละ อย่างที่เล่านะครั้งก่อนของมาเนี่ยมีผ้าขนหนูอยู่ผืนหนึ่ง ก็ผ้าขนหนูเราก็ไปตากเอาไว้กลางแจ้งใช่ไหมตากไว้ พอเช้าขึ้นมาเนี่ยไปดูอ้าวนี่มีไข่อยู่เนี่ย สงสัยไข่พวกนั้นน่ะมันมีผ้าเป็นอารมณ์ก่อนตายเนี่ยนะก็เลยไปเกิดเป็นแมลงนะแมลงตัวนั้นผู้การยังได้เห็นเนี่ยนะตัวประหลาดประหลาดเนี่ยนะเกิดมาเพิ่งเห็นนั่นแหละแมลงประหลาดมากสงสัยมีไข่เป็นอารมณ์แล้วก็มีผ้าเป็นอารมณ์แล้วก็ไปเกิดในผ้าเพราะในบริเวณผ้าเนี่ยมันจะมีสัตว์หลายประเภทนะมาอยู่ถ้าเราเอาไปวางไปอะไรไว้แล้วมีแมลงไปเกิดให้รู้เถอะว่าพวกนั้นมีผ้าเป็นอารมณ์เพราะไม่พิจารณาผ้า ตายแล้วไปเกิดในที่ไม่ดีมันใครที่ไม่พิจารณาผ้าก็ ดีไหมเอาไหมมีผ้าเป็นอารมณ์ก็เชื่อเหอะผ้าสีถ้านึกถึงผ้าสีนึกเมื่อไหร่ก็ผ้าห่มพระเจดีย์เขายังชั่วหน่อยใช่ไหมไอ้เวลาใจเรานึกโดยมากไม่ค่อยได้นึกถึงผ้าห่มพระเจดีย์ใช่ไหม นึกถึงแต่ผ้าที่เรานุ่งเราห่มเราใช้สอยถ้าไม่ปัจเจเวกผ้าเหล่านี้จะไปไหน นะชีวิตเราหนึ่งวันวันหนึ่งนะเราคิดดูนะวันหนึ่งเราคิดถึงผ้ากี่ชั่วโมง ตอนหลังมาเรียนธรรมะไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วไม่กี่นาทีเองใช้เวลาแต่งตัวสั้นมากเพราะงั้น ดูไม่กี่ครั้งเนี่ยนะก็พอแล้วแต่ถ้าเมื่อก่อนถามว่าชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยคิดถึงผ้าวันละกี่ชั่วโมง เยอะชั่วโมงนะสั่งสมในการคิดถึงผ้ามากี่ชวนะจิตแล้ว เพราะถ้าคิดถึงผ้าปั๊บชำนาญเลย ถ้าชำนาญแล้วจะไปไหนอ่ะ พ้นผ้าไม่น้อเนี่ยนะเพราะหมู่สัตว์ทั้งหลายที่มีผ้าเป็นอารมณ์ก็ไปเกิดเป็น นะเป็นแมลงเป็นต้นเฝ้าผ้านั่นแหละเดี๋ยวจะเดือดร้อนนะก็ไปไม่ดีนะน่าเห็นใจน่าสงสารมากเลยนะ ถ้าไปเกิดเป็นแมลงอยู่ในผ้านะเจ้าของผ้าเข้ามาเห็นอ้าวนี่แมลงเขาปัดหนีนะ รักผ้ามากก็เกิดเป็นแมลงป่องเฝ้าผ้านั่นแหละ นะเขาจะเก็บเราไว้บูชาไหม ไม่ถ้าเราไปเกิดตายแล้วไปเกิดเป็นแมลงป่องอยู่ในตัวผ้านะ ไปไม่ดีแน่เพราะพระพุทธเจ้าจึงสอนให้พิจารณาเพราะอย่าว่าแต่ฆราวาสเลยขนาดพระภิกษุยังไปเกิดในผ้าเพราะไม่พิจารณาผ้าเพราะผู้ที่มีใจติดข้องกับผ้าเนี่ยนะเชื่อไหมเกี่ยวกับผ้านะ อาศัยผ้าเนี่ยปาณาติบาตได้ไหม อะไรเข้ามาอยู่ในผ้าโดยมากเนี่ยทำยังไง เอาไปค่อยๆเก็บไว้ดีๆเอาไปวางไว้ข้างนอกนะอย่างนั้นไหมภาพก่อนตายก่อนแล้วค่อยว่ากันอีกทีเนี่ยนะให้มันตายก่อนแล้วค่อยคุยกันมันจะบาปก็ช่างมันบางทีเขาก็อย่างนั้นแหละบางคนเนี่ยนะผ้าเนี่ยอทินนาทานใครเคยตากผ้าหายบ้าง เนี่ยนะก็ผ้ายังตากแล้วหายแสดงว่าผ้าเป็นวัตถุแห่ง อทินนาทานผ้าเนี่ยเป็นปัจจัยที่สำคัญต่อกาเมสุมิจฉาจารแล้วก็ผ้านะมุสาวาทบางทีซื้อมาราคาเท่านี้ก็ถามก็ตอบไปอีกอย่างหนึ่งเป็นต้นเนี่ยนะเป็นที่ตั้งแห่ง มุสาวาทเนี่ยนะเป็นที่ตั้งแห่งมุสาวาทก็ดูถูกดูแคลนกันก็เรื่องผ้านุ่งนี่แหละเนี่ยนะแต่คนนี้ผ้าโอ้ยใช้ผ้าอย่างนี้ก็ตำหนิกันชมกันเพ้อเจ้อก็เรื่องผ้านั่นแหละโอ้ยดูได้เลยนะดูผ้าอยู่เป็นครึ่งวันนั่นแหละ ไม่รู้เขาดูอะไรกันได้ยังไงก็ไม่รู้นะไปเลือกดูแล้วดูเล่าดูแล้วดูเล่าชีวิตวันวันหนึ่งก็ไปอยู่ตรงนั้นแหละดีไม่จุติช่วงนั้นน่ะนั้นลำบากแน่ นั้นก็จึงพิจารณาผ้าเนี่ยเป็นที่ตั้งแห่งอกุศลกรรมบทเช่นบางคนมีอภิชากับผ้าอภิชาผ้ามากเลยนะ จะเอาจะเอาจะเอามีอภิชาอย่างแรงกล้าแรงจริงๆบางคนเนี่ยนะผ้าหายผืนหนึ่งมันโวยวายอยู่ครึ่งวัน นะเอะอะโวยวายเอะอะโวยวายอยู่นั่นแหละผ้าชิ้นหนึ่งนะไม่รู้คือมันไม่อยู่ตรงนั้นนะโวยวายมากเลยนะ โทมนัสอย่างแรงกล้าบางคนก็อภิชาอย่างแรงกล้าแล้วเชื่อไหมว่าผ้าเป็นสัญลักษณ์ของมิจฉาทิฏฐิ ผ้านี้เป็นสัญลักษณ์ของมิจฉาทิฏฐิวันก่อนโยมเล่าให้ฟังว่า ไอ้คณะเนี้ยนิกายนี้นะลัทธินี้เขาบอกว่าถ้านุ่งผ้าเมื่อไหร่จึงจะเรียกว่าผู้มีศีลเอาผ้าแบบชุดของเขานะมาห่มเมื่อไหร่เรียกว่ามีศีลถ้าถอดผ้าแล้วก็เรียกว่าวางศีลเอาไว้แล้ว นะถอดศีลเอาออกไปแล้วว่างั้นจะต้องใช้ผ้าแบบนี้จึงจะเรียกว่ามีศีลถ้าไม่ใช้ผ้าแบบนี้ก็ ศีลไม่มีเนี่ยผ้านี้เป็นสัญลักษณ์ของบอกได้เลยว่าใครทิฏฐิอะไรได้ด้วยนะ สัญลักษณ์การใช้ผ้านี้ประกาศถึงมิจฉาทิฏฐิหรือสัมมาทิฏฐิก็ได้ อย่างผ้าย้อมน้ำฝาดของพระภิกษุเป็นต้นใช้เนี่ยท่านมาจากคำว่าธงชัยของพระอรหันต์เป็นผ้าที่พระอรหันต์ทั้งหลายท่านใช้สอยเขาเรียกว่าธงชัยแห่งพระอรหันต์ แต่ถ้าเป็นผ้าทั่วๆไปเนี่ยนะผ้าเนี่ยมันประกาศถึงว่าเป็นที่ตั้งแห่งมิจฉาทิฏฐิรู้ได้เลยใช่ไหมว่าลัทธิเนี่ยใช้ผ้าแบบนี้ลัทธิไหนแล้วผ้าเนี่ยเป็นสัญลักษณ์อย่างดีของมานะ นะเป็นสัญลักษณ์ชั้นดีของมานะเป็นอาหารอร่อยอร่อยของมานะเนี่ยนะเพราะเป็นเครื่องหมายประกาศถึงว่ามานะมากมานะน้อยอะไรเป็นต้นก็อาศัยวัตถุเหล่านี้อาศัยผ้านี่แหละก็อวดแข่งกันในเรื่องผ้าทั้งหลายเป็นต้นนั่นแหละมันพระองค์จึงสอนให้พิจารณาผ้าเพราะถ้าไม่พิจารณาแล้ว กามาสวะทั้งหลายก็จะเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องกามาสวะนะชอบในสีของผ้าชอบกลิ่นของผ้าชอบโผฏฐัพพะของผ้าอันนี้เป็น กามาสวะภวาสวะนะเกิดมาชาตินี้ทำไมมันยากจนผ้าจังเลยเนี่ยนะ สาธุทำบุญให้ชาติหน้ามีผ้าเยอะๆเนี่ยนะในพระไตรปิฎกนี่มีนะ เรื่องอะไรนะนางอุมาทันตีนะนางอุมาทันตีเนี่ยอดีตชาติของอุบลวรรณาภิกษุณี อดีตชาตินางเกิดเป็นคนจนจนจนไม่มีผ้าดอกคำจะใช้อยากจะใช้ผ้าดอกคำมากพอมายังนึกไม่ออกว่าผ้าดอกคำมันงามยังไงไม่รู้สีมันเป็นยังไงก็ไม่ทราบเขาบอกโอ้อยากได้ผ้าดอกคำใช้มากก็เลย ไปขอแม่แม่บอกไม่มีหรอกไปรับจ้างก็เลยไปรับจ้างอยู่เป็นปีๆนะเพื่อจะได้ผ้าดอกคำมาใช้ ตอนหลังนี่ก็ ให้ทานผ้าอันนั้นแก่พระภิกษุรูปหนึ่งก็ตั้งความปรารถนา นะตั้งความปรารถนาเพราะอาศัยผ้าเนี่ยนะคนเนี่ยตั้งความปรารถนาเกิดมากันดารในเรื่องผ้าทำบุญแล้วก็ตั้งความปรารถนาชาติหน้าขอให้มีผ้าเยอะๆเนี่ยนะเอากี่ชุดดี นะ บางคนเนี่ยโอ้ยไม่รู้กี่ตู้ต่อกี่ตู้นะเก็บผ้านะซื้อมาก็เก็บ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 เคยใช้บ้างหรือเปล่าก็ไม่ทราบมันก็ใช้ได้ทีละชุดแค่นั้นเองใช่ไหมไม่มีใครใช้ที5ชุดพร้อมกันเลยมันจะเดือดาขนาดไหนไม่ทราบแต่ว่าขณะนั้นถ้าไม่พิจารณาให้ดีๆเนี่ยนะชีวิตของเรากึ่งบางทีนี่ครึ่งหนึ่งของชีวิตนะตกไปอยู่ที่ผ้าหมดเลย นะบางทีเนี่ย 25% ของชีวิตเนี่ยตกไปอยู่กับเรื่องผ้าหมดเลยก็มีเนี่ยนะเพราะผ้าเป็นเหตุผ้าเป็นปัจจัยนั้นพระองค์จึงสอนให้ พิจารณาสอนให้พิจารณาว่าประโยชน์ที่แท้จริงของผ้า อันนี้พิจารณาแบบสาธกะสัมปชัญญะถ้าโคจรสัมปชัญญะพิจารณาแบบเจริญกรรมฐานนะ ถ้าเจริญมหาภูตใช่ไหมถ้าเจริญธาตุกรรมฐานเนี่ยผ้าก็เป็นมหาภูตประกอบด้วยดินน้ำลมไฟก็คือวินิโพครูปมีสีกลิ่นรสและโอชาอยู่ในผ้าทีนี้กายอันเนี้ยเป็นที่ประชุมแห่งรูปเท่าไหร่ รูปสี่สมุฏฐาน รูปทั้งกรรมที่เกิดจากกรรมจิตอุตุและอาหารเพราะฉะนั้นนี้มหาภูตภายในมหาภูตภายนอกมาห่มมหาภูตภายในธาตุหุ้มธาตุธาตุรู้ไหมว่าผ้านี่รู้ไหมว่าห่มกาย กายนี่รู้ไหมว่าผ้าห่มกายอยู่ต่างฝ่ายก็ต่างไม่รู้ซึ่งกันและกันการพิจารณาอย่างนี้เป็นอสัมโมหะสัมปชัญญะทีนี้ถ้าเจริญแบบสมถะที่เรียกว่าปฏิกูลมนสิการนะ ผ้านี่นะก่อนที่จะไม่เอามานุ่งนะก็สีก็สวยสะอาดก็สะอาดเป็นต้น นะใช้ผ้านี่เดินผ่าแดดมาพักเดียวเหงื่อแตกพลั่กเนี่ยผ้านั้นเป็นยังไง โอ้ยแทบไม่อยากจะจับเอามาอีกเลยนะโยนลงตะกร้าเลยนะ เตรียมซักได้แล้วเพราะผ่านอะไรเข้าไป ผ่านกายนี้เข้าไปกระทบกับกายนี้เข้าผ้าเหล่านั้นก็กลายเป็นผ้าที่เป็นของปฏิกูลทันทีผ้าไหนพื้นไหนก็ตามนะถ้าไปเกี่ยวข้องกับกายนี่นะผ้าเหล่านั้นเป็นผ้าปฏิกูลถ้าบางแห่งเนี่ยถึงกับตั้งโรงอบเลยใช่ไหมฆ่าเชื้อแต่ก่อนเนี่ยผ้านี้ยังไม่ได้ห่มกายนี้ก็ยังไม่มีเชื้อโรคไม่มีอะไรนะแต่ประพันกายนี้เข้าก็เลยต้องเข้า ห้องอบฆ่าเชื้อเป็นต้นนั้นก็กลายเป็นของปฏิกูลถ้าลองผ้าไปเปื้อนเลือดไปบ้างเนี่ยนะ บางแห่งเนี่ยเขามีผ้าห่มพระนี่แหละเขาผ้าห่มพระนะบอกเอาท่านไปเอามาจากไหนก็บอกว่า ทางไม่รู้กรุงเทพยังมีอยู่หรือเปล่า แต่ต่างจังหวัดนี่ตอนนี้ยังพอมีคือถ้าศพตายเนี่ยเขาจะเอาผ้านวมนี่มาห่มศพนั่นนะ พระก็จะเอาบางผ้าบางสกุลเหล่านั้นน่ะไปซักแล้วก็ใช้ต่อไปเนี่ยนะ ก็เปลี่ยนกันห่มมันนะ เดี๋ยวก็ห่มคนตายบ้างเดี๋ยวก็ห่มคนเป็นบ้างนะนั้นคนตายกับคนเป็นเอาผ้ามาห่มเหล่านั้นต่างกันยังไง ท่านผ้าของพระภิกษุส่วนหนึ่งในสมัยก่อนเลยเนี่ยท่านไปเก็บผ้าจาก ป่าช้าเขาเรียกว่าบังสกุลปังสกุลและจีวรเนี่ยนะบางทีก็เป็นผ้าที่ไปเก็บตามฝุ่นเก็บตามป่าช้าเก็บในที่ที่หุ้มศพเนี่ยนะอย่างพระพุทธเจ้าเนี่ยนะพระพุทธเจ้านั้นตอนที่พระองค์ตรัสรู้ใหม่ๆตอนที่ช่วงไปโปรด ชฎิลสามพี่น้องเนี่ยนะช่วงนั้นพระองค์ไปเก็บผ้าบังสกุล จากศพของนางปุณณทาสีเนี่ยนะขี่ค่อยๆเอาไม้เนี่ยเขี่ยนอนออกมาประมาณพนานหนึ่ง นะก็เป็นศพที่คลาคล่ำไปด้วยนอนแล้วก็เก็บผ้ามาแล้วมาซัก มาย้อมมาอะไรก็เป็นผ้าบังสกุลผ้าบังสกุลตอนนั้นก็ตอนหลังก็กลายเป็นของ พระมหากัสสปะเนี่ยนะผ้าบังสกุลนั้นที่พระองค์ไปบังสกุลมา พระมหากัสสปะก็ได้เป็นเอตทัคคะในด้านผ้าบังสกุลเพราะท่านใช้สอยผ้าบังสกุลมาตลอด นั้นเกี่ยวกับผ้านั้นถ้าหากว่าทางพระภิกษุโดยเฉพาะโบราณเนี่ยท่านจึงมีการพิจารณาจึงต่อไปด้วยอสุภะเนี่ยนะกายนี้เหมือนอะไร กายนี้เหมือนแผลสดใช่ไหมก็ต้องหาผ้าที่มาห่มกายเหมือนกับผ้า พันแผลแต่จริงๆก็เป็นอย่างนั้นด้วยนะไม่ใช่เป็นสิ่งที่หลอกกันเล่นอะไรเป็นผ้าพันแผลจริงๆก็ผ้าพันแผลนี่เขาเปลี่ยนทุกกี่ชั่วโมง คุณหมอผ้าพันแผลนี่กี่ชั่วโมงเปลี่ยนผืนหนึ่ง ขึ้นอยู่ แผลอะไรนะ บางทีก็อาจจะหลายชั่วโมงหน่อยบางทีก็เป็นวันใช่ไหม ผ้าของเราเนี่ยนะดูถ้าจะใช้เร็วกว่าผ้าพันแผลเหล่านั้นอีกนะช่วงเช้าก็ช่วงหนึ่งช่วงสายช่วงหนึ่งบ่ายช่วงหนึ่งเย็นช่วงหนึ่งชุดกลางวันชุดกลางคืนโอ้ยไม่รู้กี่พันเลยนะแสดงว่ากายนี่เป็นแผลชัดๆเลยนะเปลี่ยนไปตั้งบางคนนี่เปลี่ยนหลายชุดมากเลยนะก็เพื่อจะพันแผลนี่แหละเปลี่ยนผ้าพันแผลผืนแล้วผืนเล่าผืนแล้วผืนเล่าก็อยู่อย่างนี้นี่แหละเพราะกายนี้พระองค์เรียกว่าเป็นแผลสดเนี่ยนะเป็นแผลสดที่ รักษาไม่หายเนี่ยนะใครรักษาหายบ้าง ไม่หายเนี่ยนะเป็นที่ซึมออกของสิ่งปฏิกูลทั้งหลายเนี่ยนะเช่นเหงื่อที่หลั่งออกมาจากกายนี่ก็กลายเป็นของปฏิกูลเนี่ยนะอย่างผ้าเช็ดหน้าเนี่ยนะเห็นชัดเลยตอนที่ยังไม่ใช้ก็ดีนะพอมาเช็ดสักไม่กี่ 2-3 ครั้งไปแล้วก็ชักไม่ค่อยจะกล้าเช็ดใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วนะเอ๊ะนี่อะไรมันเป็นแผลกันแน่เพราะก็มันพิจารณาอย่างนี้บ่อยๆเรียกว่าเจริญสัมปชัญญะ4ประการเนี่ยนะสาธกะสัมปชัญญะประโยชน์ของการใช้ผ้าโคจรสัมปชัญญะนะเจริญกรรมฐานแล้วก็ผ้านี้สปายะไหมเหมาะสำหรับเราไหมหน้าร้อนเนี่ยใช้ เสื้อหนังเนี่ยมันนุ่งเป็นยังไง ผ้ากันหนาวเนี่ยนะอยากโก้อย่างเดียวนี่แหละก็เลยใช้ผ้าบางอย่างที่ไม่เหมาะกับสมัยอันนี้ก็ไม่เป็นสปายะขณะเดียวกันก็เจริญอสัมโมหะสัมปชัญญะคือเปรียบผ้าประดุจผ้าพันแผลแล้วก็เหมือนอย่างว่าผ้าห่มพระเจดีย์เนี่ยไปห่มภูเขาทองมันก่อนเนี่ยนะ ผ้านี่รู้ไหมว่าตัวเองนี่ห่มภูเขาทอง ไม่รู้เจดีย์ที่ภูเขาทองรู้ไหมว่าผ้านี้ ห่มตัวเองก็ไม่รู้กายนี้ก็ฉันนั้นหมั่นพิจารณาอย่างนี้บ่อยๆแล้วก็ถ้าต่อด้วย ภาษาหารด้วยก็จะเห็นชัดใช่ไหม ก็กายอาศัยกายกับโพธพะเกิด กายวิญญาณเนี่ยนะเพราะร่างกายของเราเนี่ยนะสัมผัสภายนอกที่อยู่ใกล้ชิดตัวที่สุดคือผ้า ใกล้ชิดตัวมากเลยนะ ท่านถามว่าเราเอามาพิจารณาแค่ไหนอาศัยกายกับโพธพะเกิดกายวิญญาณธรรมะสามอย่างประชุมการเป็นผัสสะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพภพเป็นปัจจัยจึงมีกายสรุปว่าตั้งแต่ห่มผ้ามานี่ควรจะได้กายชนิดใด อ้าวก็ทุกครั้งที่ห่มผ้าที่รับกระทบเนื้อผ้าเนี่ยนะเป็นเหตุสร้างวัฏฏะภพใหม่ใช่ไหม เราห่มผ้าด้วยจิตที่เป็นกุศลหรืออกุศลมากกว่ากันเพราะฉะนั้นกายที่จะได้ห่มผ้าต่อๆไปนี่จะเป็นผ้า ชนิดใดจะได้กายชนิดใดเนี่ยนะ แล้วในโลกของผ้าเนี่ยนะอย่างสัตว์บางประเภทในอบายภูมิไม่มีแม้กระทั่ง ผ้าห่มเนี่ยนะไม่มีแม้กระทั่งผ้าจะนุ่งผ้าจะห่ม หรือถึงเอาผ้าไปให้นุ่งให้ห่มมันก็ไม่ค่อยยอมเลยนะเพราะอะไรเพราะโทษของการมัจฉริยะผ้าไม่เคยให้ทานผ้าเลยสัตว์บางพวกเนี่ยนะเกิดมาแม้กระทั่งผิวเนี่ยก็ยังหนาวเหน็บแต่ก็ไม่มีผ้าจะนุ่งผ้าจะห่มแม้แต่ปลาบางพวกก็แบบมีเกล็ดกับแบบ ไม่มีเกล็ดเนี่ยนะบางพวกก็เหมือนกับว่าถ้ามีเกล็ดก็เหมือนกับมีผ้าห่มใช่ไหมตัวที่ไม่มีเกล็ดก็เหมือนกับผ้าสัตว์ที่ไม่มีผ้าห่มนั่นเองนั้นเกี่ยวกับเรื่องผ้านี้สามารถที่จะมองชีวิตของสัตว์ที่เป็นไปในวัฏฏะสัตว์บางพวกเดือดร้อนเรื่องผ้ามากและบางพวกก็ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องผ้าเลยสุนัขบางตัวนี่ขนก็ดกขนก็ดีดีบางตัวก็ขนร่วงหมดเลยเนี่ยนะหน้าหนาวเป็นยังไง ถ้าหากว่าขนร่วงหมดเนี่ยนะสุนัขตัวนั้นเนี่ยแนวโน้มขี้เรื้อนนี่สูงมากและขี้เรื้อนเนี่ยนะถ้าหนังมันตึงๆแล้วมันจะคันใช่ไหมโอ้ยเกาอยู่นั่นแหละอันนี้เกี่ยวกับกายทั้งหลายก็พิจารณาดูนะว่า ถ้าไม่เกี่ยวกับกายไม่พิจารณาสิ่งเหล่านี้เราจะออกจากวัฏทุกข์ได้หรือมีผู้สงสัยว่าถ้าไม่ปัจเจเวกผ้าแล้วจะนำตัวเองออกจากทุกข์ได้ไหม นะก็ถ้าไม่พิจารณาผ้านะทวารทั้งหลายทวารที่ไม่ได้ พิจารณาภาษาหลายภาษาที่ไม่ได้พิจารณากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของเราก็เป็นไปกับ ผ้าตั้งเยอะก็ถ้าไม่พิจารณาเรื่องผ้าก็ไม่ได้ทำปริญญาตั้งหลายเรื่องถ้าเราทำปริญญาในผ้าเอาไว้ให้ดีเนี่ยนะก็จะไม่ผ้าเหล่านี้ไม่เป็นที่ตั้งแห่ง อาสวะคือกามาสวะใช่ไหมไม่เป็นที่ตั้งแห่ง ภวาสวะมาตั้งความปรารถนาชาติหน้าขอให้มีผ้าเป็นต้นเนี่ยนะเพราะว่าถ้าตั้งความปรารถนาเพื่อผ้าก็ตั้งความปรารถนาใน ร่างกายก็ปรารถนาที่จะมีกายนั่นแหละถ้ามีกายเนี่ยนะไม่ได้กายนี่ไม่ใช่ประโยชน์ไว้เอาแค่ผ้ามาห่มกายนี้เป็นที่ตั้งแห่งความเจ็บป่วยเป็นที่ตั้งแห่งความทุกข์อย่างอื่นอีกมาก แล้วผ้าเหล่านี้เนี่ยนะถ้าพิจารณาเพิ่มอีกจะได้อะไร ผู้ที่บรรลุมรรคผลเพราะอาศัยผ้าเป็นปัจจัยมีไหม อย่างเช่นใคร ก็พระจุลบันทกเนี่ยนะอดีตชาติเนี่ย ท่านเป็นพระราชาท่านก็ประทับช้างเนี่ยนะประทับบนคอช้างนี้เหงื่อมันออกท่านก็เอาผ้าขนหนูเนี่ยมาเช็ดหน้าผาก พอเช็ดหน้าผากปั๊บก็ดูเอ้ผ้านี้ก่อนนี้ก็สะอาดนะพอมาเช็ดหน้าผากนะก็เป็นยังไงก็เลยกลายเป็นผ้าเปื้อนเหงื่อด้วยเปื้อนมันเหลวด้วยเนี่ยนะแล้วก็เปื้อนไอ้หนังที่หนังกำพร้าที่มันตายไปด้วยก็เลยดำปีเลย แล้วก็เปื้อนฝุ่นละอองต่างหากท่านก็เลยตั้งปฏิกูลมนสิการ ก็บอกว่าอุปนิสัยอันนั้นที่ท่านพิจารณาเนี่ยมาชาติหลังสุด พระพุทธเจ้าจึงสอนให้นั่งขยำผ้า ระโชหรนังระโชหรนังผ้าเปื้อนฝุ่นผ้าเปื้อนฝุ่นท่านก็พิจารณาไปผ้านั้นก็ค่อยๆปฏิกูลเรื่อยๆท่านก็นึกนะโอ้เพราะกายนี้เศร้าหมองกายนี้ปฏิกูลพอมาเกี่ยวข้องกับผ้าผ้าก็เลยกลายเป็นผ้าที่เศร้าหมองและกลายเป็นผ้าที่ปฏิกูลท่านพิจารณาไปพิจารณามาจิตก็น้อมไปเพื่อเบื่อหน่ายตอนหลังท่านก็บรรลุเป็นพระอรหันต์นั่นเองนั้นเกี่ยวข้องกับผ้าถ้าพิจารณาให้ถูกก็สามารถที่จะบรรลุมรรคผลได้ แต่ถ้าใครไม่รู้จักปัจเจเวกเกี่ยวกับผ้าเนี่ยนะทะเลาะแข่งแย่งกันก็เพราะเรื่อง ผ้าเป็นต้นเนี่ยนะทะเลาะกันด่ากัน ลูกน้องซักผ้าไหมไม่ดีเป็นยังไงบ้างนะ วจีกรรมทั้งหลายก็กำเริบ นะบาปทั้งหลายเรื่องก็มาจากผ้าเป็นปัจจัยเนี่ยนะ